ขอได้ไหม ฉันแค่จะขอเธออีกครั้ง ถึงแม้จะเป็น
ไม่ขอนิยามตัวเองว่าสไตล์เพลงของวงเป็นยังไงแน่ เพราะว่าอยากให้อิสระค่ะกับตัวเองในการคิดทำเพลงใหม่ๆ ทุกขั้นตอนนะคะก็จะผ่านมือคู่แฝดสองหนุ่มฝาแฝดนิกแน็กค่ะ จากวง Topeople ทั้งหมดเลยนะคะ อย่างเช่นเพลงก่อนลาค่ะ ผลงานใหม่ล่าสุดก็เลือกมาในแนวป๊อปร็อกซึ่งเจ้าตัวมองว่าฟังง่ายได้ใจความเข้าถึงคนทุกกลุ่ม การทำงานแบบเน้นเนื้อหาเยียวยาใจผู้ฟังให้ได้ขบคิดเรื่องความสัมพันธ์ผ่านเพลง ก็ทำให้นิกแนทนะคะได้ฉายาจากแฟนคลับ ว่าเป็นวงดูโอสไตล์ emotional rock ซึ่งเน้นขาย feeling สื่ออารมณ์และความหมายผ่านเพลงค่ะ เพราะว่าทำเพลงเองทุกขั้นตอนนะคะ การทำงานของสองหนุ่มแฝดวัย 21 ปีก็เลยสนุกค่ะ ทุกครั้งที่เล่นสด ปรับเปลี่ยนแนวดนตรีเสมอ เพื่อให้แฟนๆได้ฟังอะไรที่สดใหม่ค่ะ
จริงเรารู้สึกว่ามันคือเสน่ห์ของการมาดูไลฟ์ครับ ถ้าสมมติว่ามันเหมือนกันหมดเราก็
เราก็คงไม่ไปดู
คงแบบ ใช่ หมายถึงว่าแบบทุกคนมาดูเราในทุกโชว์มันก็จะไม่เหมือนกัน แล้วก็ สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่แบบ คนดูอาจจะอยากมาดูเราแบบที่เรารู้สึกเหมือนเราก็เป็นคนที่ถ้าอยากไปดูไลฟ์สักโชว์หนึ่งอะไรเงี้ยเราก็คงอยากดูอะไรที่มันไม่เหมือนกับที่เราเคยเห็นมา
ใช่ audio ใช่ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการแบบเล่าเรื่องเนี่ยครับเหมือนแบบว่าที่เนี่ยเราอยากเล่าเรื่องแบบนี้เราก็เพิ่มตรงนี้เข้าไป
ใช่
เราอีกที่หนึ่งเรารู้สึกว่าเรื่องนี้มันไม่เข้าเราก็ลดมันแล้วก็เพิ่มสิ่งใหม่อะไรเงี้ยครับ
การปล่อยเพลงช่วงนี้ก็น่าสนใจค่ะ เพราะว่าเป็นจังหวะปลายปีที่มีงานเทศกาลดนตรีและก็งานฉลองนะคะสองหนุ่มแฝดค่ะนิกแนทเนี่ยก็บอกว่าเริ่มมีงานเข้ามาให้ได้ชื่นใจแล้วค่ะ
จริงๆก็มีมาแล้วนะครับแต่ว่าก็มีมาได้อีกครับ หมายถึงว่าทุกคนก็
ก็คือมีมาเรื่อยๆ
ใช่เรายังพร้อมเต็มที่อยู่ครับ
ครับ การเตรียมตัวก็เรารู้สึกว่าเราก็ เหมือนช่วงนี้เราก็ทำงานหนักเรื่องการแบบ pre-pro sound หรือว่าต่างๆนี่ครับเพื่อแบบ ให้มันออกไปใช่ให้โชว์มันออกไปดีที่สุดอะไรเงี้ยครับ
พร้อมเอาไปโชว์
ไม่เพียงแค่ทำเพลงเองเท่านั้นนะคะ แต่ก่อนหน้านี้ค่ะนิกและก็แนทเนี่ยก็ยังเคย produce เพลงให้กับนักร้องนักแสดงอิสแบงกี้หรือว่าแบงค์มนดบนะคะ ที่ตอนนี้เป็นนักแสดงซีรีส์วายแล้วด้วยค่ะ เบื้องหลังงานเพลงและแรงบันดาลใจส่วนหนึ่งมาจากแรงเชียร์ของครอบครัว เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ของทั้งคู่เป็นนักร้องนักดนตรีมาก่อนนะคะ